ก่อนจะชมคลิปช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจต่อผมมากๆเลยนะ โอเค งั้นเราไปดูกันเลย โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาในเกม เอ อาร์ เค กันอีกเช่นเคยนะครับมา สำหรับวันนี้นะครับจะเห็นว่าผมอยู่ตรงเสาเขียวเนาะ และวันนี้นะครับเราจะมาทำการ บอกวิธีเนาะการหายาคูณสิบกันว่า เขาทำกันยังไงนะครับ วิธีหาง่ายๆเขาทำกันยังไงกันมา เออสำหรับวิธีง่ายๆนะครับสำหรับผมเนาะ จะเป็นการลงถ้ำนะครับ แล้วก็เอา เจ้า artifact ตัวนี้นะครับ มาแลกกับเสาเขียวเนาะเพราะว่ามันมีโอกาสจะได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดูครั้งแรกว่าจะได้หรือเปล่า โอเค ถือว่าโชคดีนะครับ ครั้งแรกเลย ครั้งแรกก็ได้มาเลยนะครับ นี่เห็นไหม อ่า นี่นี่ก็คือวิธีการหาง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ กำลังอยากรู้วิธีนะว่าหากันยังไง สำหรับการลงถ้ำนะครับ ผมก็ ในคลิปในช่องเนาะก็มีสอนไปแล้วนะครับ ที่ผมเล่นไปการลงถ้ำต่างๆเนาะ ถ้ำในแมปนะครับ มันก็อยู่ในแต่ละจุดเนาะต่างกันไปจะเห็นได้เลย ที่มันเป็นรูปถ้ำนะครับ ตามลูกศรเลยเนาะ โอเค สำหรับถ้ำที่ลงง่ายที่สุดตอนเริ่มเกมนะครับ จะเป็นในส่วนของ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตามหมายเลขหนึ่งเลขสองเลยเนาะที่ผมมาร์กไว้ให้โอเค จะได้เข้าใจกันเนาะสำหรับมือใหม่ เผื่อบางคนขี้เกียจรอไงเวลาจับสัตว์ นี่ยัดยาคูณสิบไปเลยง่ายดีนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีนะครับ ในโหมดที่ผมเล่นจะเป็นโหมดหมีเนาะในระดับบูตอนนะครับ มา ขั้นตอนแรกเลย เราต้อง วิ่งไปแบบนี้ แล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับ โอเค อันนี้เป็นวิธีสำหรับคนที่วางเตียงไว้นะครับ แล้วก็วาร์ปมาตรงถ้ำนะครับ สำหรับออฟไลน์เนาะออนไลน์ก็ทำได้นะ แต่ว่าบางเซิร์ฟก็จะมีกฎนะครับ ห้าม วางเตียงไว้ในถ้ำเนาะโอเคงั้นเราก็มาเอา artifact ไป แล้วเราก็ฆ่าตัวตายอีกทีนะครับ ย้ำนะครับว่านี่เป็นโหมดหมีนะ มันจะฆ่าตัวตายแล้วของไม่ตกนะครับ โอเค ไปที่เสาเขียวกัน แต่สำหรับโหมดพวก โหมดปกตินะครับ ที่ไม่ใช่โหมดหมีนะ มันก็ทำขั้นตอนนี้ได้นะครับ แต่ว่าต้องวิ่งเอานะครับ วิ่งจากถ้ำมาที่เสาเขียวเนาะ เพราะว่าถ้าฆ่าตัวตายของมันจะตกนะครับ มาดู มาดูอีกทีนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า โอเค ครั้งนี้ก็ได้นะครับ <laughs> โอ้มันออกง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ไอของพวกนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เผื่อใครอยากใช้ก็เก็บไว้ได้นะ นี่ นี่เลยคูณสิบ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลงสัก สักสิบนาทีแล้วกัน แล้วมาดูกันว่านะครับว่ามันจะได้กี่ถังนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปชมกันเลย let's go
Two thousand years later.
โอเคครับท่านผู้ชม มาสิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับ ไวเหมือนกันเนาะ โอเค และนี่คือผลประกอบการที่ได้นะครับ สิบหกถังเนาะ ประมาณสิบนาทีแหละ ไม่ถึงสิบเลยมั้ง เพราะว่าโดดตายโดดตายแล้วก็มาใหม่ มันก็ เพราะเพราะผมว่ามันเห็นได้เยอะแล้วก็พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ มา เนี่ยเห็นไหม ง่ายใช่ไหม โอเค และนี่ก็คือวิธีการหายาคูณสิบนะครับ สำหรับใครที่ชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปเกมไหนและเกมอะไรเนาะ โอเค บ๊ายบายครับ